สวัสดีครับผมศรรามอเนกลาภนะครับหรือว่าพระเอกลิเกจากคณะศรรามน้ำเพชรนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะครับ
สอนรามนะเพชร จ้า รับปากจ้า
วันนี้นะครับแบงค์ต้องขอขอบคุณนะครับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับ
รับปากจ้า
ที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้นะครับศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับเป็นอีกหนึ่งงานดีๆนะครับที่ได้รวบรวมสินค้าดีๆนะครับ
นู่นถ่ายรถ
สินค้า OTOP ทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ที่ได้รวบรวมนะครับสินค้า OTOP ทั่วประเทศไทยนะครับสินค้า OTOP นี่ก็มาจากภูมิปัญญานะครับท้องถิ่นนะครับจากคนไทยของเราเนี่ยแหละครับที่ไม่เคยคิดนะครับจะหยุดพัฒนานะครับแล้วก็คิดค้น ขอ สักครู่นะครับ ขอบคุณนะครับ
คนน่ารักอะเนาะ คนน่ารักอะเนาะก็เป็นแบบนี้แหละคนน่ารัก เด็กยุทธยาเด็กยุทธยาน่ารัก
ขอบคุณนะครับ
เด็กยุทธยาน่ารัก คนบ้านเดียวกัน
ขอบคุณครับ
อุ้ยตายหาถ่ายผิดเลยกู น้องแบงค์อย่าเพิ่งไปน้องแบงค์อย่าเพิ่งไปหันหน้ามาก่อนนะลูก นี่น้องแบงค์หันหน้ามาก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับคนอยุธยาน่ารัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้านเดียวกันเลยบ้านเดียวกับป้า
ขอบคุณกำลังใจนะครับจากแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับ
บ้านเดียวกันเลยย้อนที่เจอวัด
ขอบคุณมากนะครับขอให้ได้กลับไปเป็น
ท่าการร้องวัดท่าการร้อง
ร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ สำหรับงานนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับมีเวลาว่างๆนะครับมาเดินกินนะครับมาเดินช็อปกันได้เลยนะครับเพราะว่าสินค้า OTOP ทั่วประเทศไทยที่ดีๆนะครับมีความหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสื้อผ้านะครับหรือว่างานฝีมือต่างๆนะครับได้มารวบรวมอยู่ที่
ไลฟ์สด
Challenger เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสินค้าดีๆราคาดีด้วยแล้วก็เน้นที่คุณภาพนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับปรบมือให้กับงานนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับและวันนี้ศรรามก็ดีใจมากๆเลยนะครับได้เป็นเกียรตินะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้นะครับได้มามอบความสุขผ่านเสียงเพลงนะครับได้มาพบกับแฟนคลับทุกท่านในวันนี้เราเพิ่งเจอกันใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเราตามไปต่อที่วัดท่าการร้องใช่ไหมครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ฝากใจไปแล้วกันนะไปไม่ได้
และที่สำคัญนะครับนอกจากงานดีๆแบบนี้แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง วันดีนะครับเป็นหนึ่งวันสำคัญนะครับศรรามก็ขอเป็นตัวแทนนะครับของลูกๆทุกคนนะครับอวยพรนะครับให้กับคุณแม่ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานทุกท่านไปนานๆเลยนะครับสุขสันต์วันแม่ครับ
ค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆกันต่อเลยนะครับ วันนี้มีเพลงสนุกๆมาด้วยนะครับโอ้โหที่โล่งมากนะครับจะเต้นจะวิ่งจะตีลังกาเต็มที่เลยนะครับ ได้ครับ มา จะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้า เพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว ขอบคุณป้ายไฟด้วยนะครับ มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจผู้ชายคนนี้ อยากมีรัก สักทีใจนี้ เดียวได้ มา ดา สอนรักมากลางใจมาแล้วแดนเซอร์เธอมาใกล้ ทำให้ใจ ฉันสั่น เธอนั้นคือนางในฝัน ที่ใจของฉันนั้นรักว่าใช่เลย คิดถึงแต่เธอ อยากบอกรักเธอ เธอ หัดร้องมันยากนะเอ้ยหัดรักมันยากกว่า หัดรักมันยากนะโอ้ยหัดรักยิ่งหนักหนา ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา อยากรู้ภาษา บอกรักเธอจังเลยขอบคุณครับ มือใหม่ ไม่เคย ไม่รู้เลยวิธี บอกรัก เจอก็ได้แค่ทัก ปาก ไม่กล้าพูดไป ไม่รู้จะเริ่มไงดี ถ้าเอาอย่างนี้เธอดีหรือไม่ บอกรักฉันก่อนได้ไหม จะได้จำไว้บอกรักเธอบ้างเลยคิดถึงแต่เธอ เธอ อยากบอกรักเธอ เธอ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้า เพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่ รักน้อง คนเดียว ศรรามรักแฟนคลับและแฟนคลับรักศรรามหรือเปล่าครับ